ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปตามแนวทางของแม่จันเลขวัดป่านะคะ แม่จันว่าวันศีลที่ผ่านมานะคะ พระอาจารย์เพิ่นสันจังหันแล้วนะคะ เพิ่นบอกเลขญาติโยมนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ เพิ่นว่าอยากได้ให้ซื้อเอาเลขสามตัวหางเดียว ประกาศใส่ไม้เลยนะคะ ประกาศใส่ไม้เลยว่าเสียงดังฟังชัดสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ เพิ่น
แม่แม่ว่าอั่น
ไปหาเพิ่นอยู่วัดเพิ่นว่าอันงดจักสามเดือนก่อนเด้อเข้าพรรษาแม่ออก อันนนทิยาพระอาจารย์งดก่อนหยังสินะ
เออ
หนูเลยบ่มาหาแม่จันนักเที่ย
เออบัดนี้บัดนี้เพิ่นมาอั่นบัดนี้มื้อไป
เพิ่นมาสันจังหันพี่บ่แม่
ตักบาตร แม่นเพิ่นว่าเพิ่นมาเข้าพรรษาพี้เดะ
เอ้าบ่ได้อยู่พุ่น
บ่อยู่พู้นเพิ่นเพิ่นบ่ได้เข้ามาเข้าวัดวัด
อืม อ่าช่วงหน้าฝนนี่ทางขาดบ่ทางไปวัดขาดบ่
บ้าน ขาด
โอ้ก็เลยได้มาอยู่พี่
เออ แล้วบ่บัดนี้มันก็มีทางเส้นหนึ่งเพิ่นก็เที่ยวทางอ้อมหนองพี้น่ะ เส้นทางพู้นขาดแม่นบ่เพิ่นก็เที่ยวอ้อมหนองงอไป
อ๋อ อื ม
ไปหาวัด
ก็ไปได้อยู่แต่ว่าก็
แม่นอ้อมหนองไป
จ้ะ
เลาก็เลย อั่น เพิ่นก็ให้ศีลให้พรแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ เพิ่นก็เลยเว้าใส่ไมค์เพิ่นแล้วเพิ่น
มื้อมื้อมื้อวานนี่บ่
แม่นวันศีลเอออั่น
วันพระ ศีลใหญ่นี่ศีลอืม
บุญ ข้าวประดับดินนี่ล่ะ
อืมๆๆๆ
คนก็ไปเต็มวัดบัดนี้เพิ่นละเอาตู้น้อยไป
อืม
เพิ่นละไปเปิด เพิ่นละไปเปิด อั่น
เว้าใส่กับอันนี้เลยติ
แม่น
เอ้ามันบ่เต็มหมดแล้วติเลข
จักแหล้ว
<laughs>
เลาก็เว้าประกาศเลยแหล้ว
อ๋อเลาว่าจั่งใด
เลาว่า อั่น อั่น เลาว่าพระอาจารย์นั่น ก็สงสัยอยู่ อั่น ก็ก็ฟังบ่คักซั้นคือว่าพระอาจารย์ผู้เพิ่นอยู่นำนี่น่ะ ผู้อยู่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ว่าจับปิงปอง
ค่ะ
เด้อแม่ออกเอ้ยซื้อเอาเด้อหวยเพิ่นว่า
ค่ะ
อือ ตัวดีมาแล้วสามตัวตรงๆเลยเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อื
เว้าใส่ไมค์พู้นเดะ
ม เพิ่นย้านบ่ได้ยินเพิ่นเว้าใส่ไมค์เลย
เว้าใส่ไมค์
คนอยู่ในวัดได้ยินนำกันเบิดเลย
บักแรง ได้ยินนำกันหมด
อืม
เพิ่นก็ว่าสามแปดห้าเลขสามตัว บัดนี้ อั่น เขาเจ้าก็เลยเว้า อั่น ผู้เขาเจ้าเว้าหยอกเขาเนาะ เขาเจ้าก็เลยว่า โอ้ยอย่าไปเชื่อเด้อฟังความพระเสียชาติเสียชายนี่ว่าเว้ากันนะ เว้าหยอกกัน <laughs> โอ้ย คนเป็นร้อยพู้นเด้ออยู่ในวัดมื้อนั้นบ่แม่นน้อยเดะ
อืม
หมู่แม่ก็ไป บัดนี้ก็เลย อั่น เห็นพ่อก็เลยว่าบอก อั่น นนทยาลงแหน่เด้อพ่อ อั่น บ่ให้ อั่น เลามาหา อั่น ก็ได้ดอกคันมัน มันใกล้มื้อแล้วคันนั่นก็ให้เลาลงอยู่พู้นโลด อั่น เดี๋ยวพ่อกลับไปพ่อจะบอกดอกเพิ่นว่า
เลาโทรมาหนูอยู่พี่
เดะ
เลาว่าเออทางผ่านเดี๋ยวหนูสิไปแวะก็ได้หนูหนูอยู่บ้านคำมะแก้ว
เออ อั่นเลาเลยว่า
ก่อนหนู
อั่น
ก่อนหนูสิมาได้
เออ เลา เวลาเลาไป อั่น ถอนเงิน อั่น ไปเพิ่นสร้าง
อืมเงินกองกลางสร้างอัน
เออ สร้าง วัดเพิ่นว่า
เฮ็ดวัดอันเพิ่นเทอั่น
เออ
รอบวัด
เออ
กับอัน
เพิ่นก็บอกสามตัวเนาะ
อื
ก็เลยว่าเฮ้ยเทื่อมันถือก็จะอัน
ม
เพิ่นอยากอันได้อันเงินออกพรรษาติซั่นเนาะก็เลยพากันเว้ากัน
อืมสรุปว่าเพิ่นทันได้ทาสีแม่นบ่
บ่
โอ๊ยก็ให้ถือจักงวดแหน่เถาะสิได้ทาสีให้
เนาะ อืมได้ทาสีให้เพิ่นแหน่
ตัวใดก่อนแม่ สาม
สามแปดห้า
สามแปดห้า
ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นบอกสามตัวเลยสองตัวก็บ่บอก
บ่บอกหางเดียวโคโลเลย
แม่น หางเดียวโคโลสามแปดห้า หางเดียวจังซี่ล่ะนี่
แล้วเพิ่นก็บ่บอกหยังอีก
บ่บ่บอกหยังเลย
บ่บอกตัดหน้าตัดหลังแล้วแต่สิคิดเอาเอง
บ่บอกตัดหน้าตัดหลังแล้วแต่สิคิดเอาเอง
เอาพี่น้องฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่บอกหยังหลายกว่านี้คิดเอาเอง
เออ คิดเอาเอง
สามแปดห้า
สามแปดห้า
พิจารณาเด้ออาจจะเป็นสามแปดห้า
เออ
ห้าแปดสามก็ได้นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เออ
โอ้ยเพิ่นก็สิบ่มั่นใจอยู่ติเพิ่นจังเว้าใส่ไมค์
แม่น้องเพิ่นบอกใส่ไม้พุ่นนั่นล่ะแม่เลยว่าโอ้ยคิดฮอดนนทิยาเด้หาเทื่อหาเทื่อมันถือหาเทื่อมันออกแม่นบ่
แม่นแม่นมันหางเดียวเนาะ
อืม
คันคันบ่เว้าใส่ไมค์ก็สิได้ยินเป็นบางคนแม่นบ่
แม่
บัดนี้เว้าใส่ไมค์ให้ได้ยินนำกันเบิด
เว้าใช่ไหมให้ยินนำกันหมดซื้อเอาเด้อผู้ใด ผู้ใดอยากได้อั่น เงินเพิ่นว่าจั่งซี้ซื้อเอาเด้อจะทำบุญนำกันเฮาเพิ่นว่า
อื
สามแปดห้าอันว่าเว้าใส่ไม้นะ
ม ป๊า ดเว้าคักค่ะ
อืม
พาอยู่หันจักองค์
พระสององค์ก็อยู่บ้านองค์หนึ่งอยู่แล้วก็พระอาจารย์จ้อยนั่นก็องค์หนึ่ง
อืม
มีส่ำนั้นล่ะอยู่บ้านเพิ่นก็มาอยู่ใหม่ แต่มันก็ดีอยู่
เพิ่งออกเมื่อวานก็บ่แน่เพราะว่าอีกสองมื้อมื้ออื่นเลขก็ออกแล้วเนาะแม่จันเนาะ
แม่น นั่นล่ะแม่ก็เลยว่านั่นให้ตัวลงอยู่พุ่นก็ได้อันมันใกล้มื้อเลขสิออกแล้วว่ามันตัวบ่มาทางนี้
หนูมาทางผ่านหนูก็เพิ่นโทรบอกหนูนึกว่าเออเดี๋ยวขากลับแวะหนูว่าจั่งซี้นะ
เออ เออ
บัดแวะมาพ้ออันนั้นว่าอันแม่จันไปซ่อมโทรศัพท์บ่ทันมาเออบ่ทันมาบ่เป็นหยังหนูรอได้ซั่นน่ะ
เออ เออ
ก็รอก็เล่นอยู่นี่แหละก็เลยไปเล่นนำน้องโบด
เออ
อืม ไปถามเลขน้องโบดน้องโบดงวดนี้มีหยังมีสามสามหยังบ่บอก สามตัวเดียวหนูว่าอ้าว <laughs> อืมบอก
สามตัวนี่ล่ะเพิ่นบอก
เพิ่นบอกหางเดียวแต่สามตัว
แม่นหางเดียวสามตัวสองตัวก็เอาเด้อก็บ่ว่า
บ่เว้าเลย
สองตัวเอาแปดห้าเด้อเราก็บ่ว่าเราก็ว่าสามแปดห้าสามตัว
อื
ตรงตรงเลยแล้วก็ว่า
มโอ้ตรงๆเลย
แล้วก็ว่าสิ
ซื้อเอาเด้อบอกซ้ำนี่เห็นบ่คะแม่
อืมซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
อืม
ถึงได้เงินมาทำบุญนำกันเพิ่นว่าโอ้ยคนก็หลายก็เนาะคนก็เป็นไปวัดมื้อนั้นก็เป็นร้อยเว้ย
อืม กับสิไปเบิดบ้านแล้วเนาะวันวันวันพระ
แม่นหมดบ้านเฮือนละสองก็มีเฮือนละคนก็มี
วัน
ก็ได้โซกันพุ่นแหล้วเนาะอืมพระอาจารย์มันคือบอกเลขเขาเลยเด้
เพิ่นคือบ่เคยเว้าจั่งซี้ว่าติ
บ่เลวมันบ่เคยว่าจังซี่จังซั่นสิถามอยู่ลิง
เพราะว่าหนูไป ก่อน ไปบางได้เดือนเป็นเดือนแล้วล่ะเพิ่นบอกว่าช่วงนี้จำศีลเข้าพรรษางดก่อนเด้ออีนนทิยาซั่น
ศีล เออเข้าพรรษาเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นว่า โยมแม่จันเอ้ยออกพรรษาเฮาจังเอาปังๆเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าออกพรรษาก่อนจั่งอันนี้คือว่าเพิ่นได้เด็ดๆมาเพิ่นอยากเว้า
เออ อืมเราเลยอยากเว้ามันได้บ่
<laughs> อืม
เราก็เว้าใส่ไมค์พุ่นเด้
ค่ะ
บ่แม่นว่าเราเอาแต่ปากซื่อๆเด้
แม่นเพิ่นก็สิมั่นใจตั่วเนาะจั่งประกาศใส่ไมค์ปานนั้น
อืม อืม ซื้อสองตัวก็ซื้อโลดแปดห้าก็เลยเนาะ
อ่า พิจารณาเด้อพี่น้องนะคะเลขสามตัวหางเดียวสามแปดห้าเพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อสามแปดห้าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลออกบ่ออกบ่มีผู้ใดรู้นะคะเป็นแนวทางแม่จันเพิ่นก็เป็นสะพานบุญคือเก่านะคะ
พิจารณาเอา แม่น แม่นบ่ซื้อดอกเป็นสะพานบุญให้คือเก่า
แม่จันก็บ่เคยซื้อเลขเอามาให้ เอฟ ซี นะคะเพิ่นว่าถ้าออกแล้วจังมาเว้าก็ยันว่าก็ต้องบอกก่อนเลขออกนะคะเพราะว่าอีกมื้อเดียวเลขก็ออกแล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณแม่จันหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่จันนะคะเลขวัดป่า น้ำท่วมทางเลยแม่นบ่แม่
แม่น
อืม
นั่นบันแม่ใส่ป่าอยู่หั่น
เพิ่นได้อยู่เด้เขาเจ้าได้ปลาอยู่
บางนี่ปลาซิว ใส่
หมู่พ่อนี่เพิ่นไปเอาปลาได้สุคนอยู่ปลาลง <laughs> บ่ยากบ่ยาก
เอ้า นั่นน่ะแม่ได้มาป่าแต่จ้อยเราก็ไปยามมันล่ะ
อืมบ่หนูเห็นหมู่พ่อใหญ่เพิ่นอันนั้นนะ
โอ้พ่อใหญ่นั่นติ
เพิ่นไปหลายคนแล้วเพิ่นย่างมานี่เพิ่นก็ได้สุคน
เออป่ามันลงไหม
อื
นั่นเฮือนหลังนั่นเขาได้ผู้ละ
ม ฝนตกหามื้อแล้วนะอยู่บ้านแม่ไปไสมาไสบ่ได้อ้าโศกๆมันๆเด้อเฮงๆปังๆค่ะ
ละมั่ง โอ้ย เป็นอาทิตย์แล้วอันนี้ แม่นจ้า เอฟ ซี ก็ให้ปังๆ
ปลาพี่น้อง เอาแม่เลือกเฮ็ดหยัง
แม่เลือกกัน เอาไปให้ไปมก
เอาแล้วก็เลือก
แต่ว่ามันให้ เอาจกเอาแล้วว่ามันเคยอันมันนั่งไว้แต่ตัวน้อยๆเนาะมึงเนี่ย
เอาก็นี่เราปลาน้อยเนี่ยนะโอ้นี่พี่น้องปลาซิวฝนตก หามื้อหาคืนเพิ่นนะเพิ่นได้ปลา ปลาซิวปลาขาว ปลาน้อย
ปากกระซิวนั่นบ่นะลิงปากกระซิวไม่บ่นะ
อืม